เดี๋ยวพวกเราจะขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะเผื่อแบบเฮ้ยอาจจะแบบยังไม่รู้จักกันรวมถึง่
ใช
พี่ๆทุกคนด้านบนด้วยนะคะ
โย่ มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
มินดี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะหมิงหมิงมินดี้ค่ะ
แทงจังมินดี้ค่ะ แพรวมินดี้ค่ะ ไอรีนมินดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซมินดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกกิมินดี้ค่ะ
เสียงกรี๊ดดังมากเลยอ่ะ เราไปกับเพลงแรกกันเลยค่ะ
เป็นเพลงใหม่ต้องมีหลายๆคนเต้นได้แล้วนะ ไปกันต่อกับ TwiLiGHT ค่ะ
หาอันนี้ไม่เจอ ไม่น้องเขาไม่ได้
When you hold me, ใจฉัน never feel the same way.
Oh, baby, hold me tight and let me go. Come and tease me again, I'll let you know. Yeah, she's tasty, come and taste me. Let me be your sweetest in the baby.
ตามแต่ everything meant to be ตอนนี้ไม่จำมัน
แสนพิเศษ No games และฉันไม่ต้องกังวลแค่เราสองคนอยู่ในโลกแค่เธออยู่ด้วยกัน Forever young เธอได้หรือเปล่าทำให้ฉันไม่ว่างเปล่า And make it special ทำให้ฉัน unstoppable ทำให้คืนนี้ miracle One thing that I just wanna know Can you Stuck in the twilight กับฉันหน่อยได้ไหมคืนนี้ฉันเดียวได้โอ้เธอรีบมาได้ไหม Stuck in the twilight มีแค่เราเท่านั้นเพราะฉันต้องการเพียงเธอ Baby I need your love Until the daylight be You give me so I no ending Until the sunrise be Paradise with the fine by me Until let me go Don't ever let me go ไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝัน 'Cause baby you're the one มันจะ
นะคะไปเต้นตามกันได้นะคะ เห็นทุกคนร้องกันได้ขนาดนี้
ใช่
เต้นต้องเต้นได้แล้วนะ
ไหนลองเช็คไหมไอรีนว่าแบบ เอ้ย มีใครฟังเพลงใหม่ยัง เพราะเหมือนเมื่อกี้ก็แบบได้ยินเสียงแบบแว่วๆมาว่าแบบ Stuck in the twilight นิดนึงนะ ลองถามหน่อย ใครเคยฟังแล้วแบบยกมือหรือว่าส่งเสียงแบบ ว้าวอะไรอย่างเงี้ยให้หน่อยได้ไหมคะ
งี้
เฮ้ย หน้าม้าปะเนี่ย
สิ
หน้าม้าปะเนี่ย จริงเปล่าจริงไหม
ไหนลองให้ฟังได้ไหมคะลองพร้อมกันได้ไหมคะพร้อมไหมลองพร้อมกันกับเรานะคะ
ถูกเอ้ย เดี๋ยวเราเข้า Stuck in the Twilight เนาะ
ห้า
6 7 8
Stuck in the twilight กับฉันหน่อยได้ไหม
เอ้ยเอ้ย
คืนนี้ฉันเดียวได้
โปรดเธอ
รีบมาได้ไหม
โอ้
เก่งมาก
อ่ะ
อ่ะเราแบบว่าคุยกันมาสักพักแล้ว
ต้อง
คือได้ข่าวว่างานนี้เป็นงานแข่ง cover dance ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
MINDY เราก็แข่ง cover dance กันมาบ่อยมากโอ้ยขอบคุณค่ะ หนูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็คงแบบว่าอยากเป็นศิลปินใช่ไหม ซึ่งเรามาแบบพูดถึงน้องเกรซกันดีกว่า เพราะเขาก็เคยแบบว่ามีความฝันอยากเป็นศิลปินถูกไหม
ใช่ค่ะ คืออยากจะบอกว่าเริ่มต้นมาก็เริ่มต้นเป็นเด็กโคฟเหมือนกันใช่
เฮ้ย
นี่แล้วตอนนี้ก็เป็นงานโคฟด้วยใช่ อยากจะบอกว่าตอนเด็กหนูชอบ cover มากใช่ แล้วก็มีความฝันอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาพูดความรู้สึกสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ใครมีความฝันอยากเป็นศิลปินค่ะ ก็ ค่ะก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะคะ
คุณค่ะ
ที่เคยมีความฝันเนาะก็คือสู้ๆนะคะทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง สู้ๆค่ะเดิน
เป็นกำลังใจให้
ตั้งใจนะคะใช่ขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะทุกคน
ทุกคนทำได้แน่นอน มินดี้เป็นกำลังใจให้นะคะ เอ้ยอยู่แล้วมินดี้เราจะมาแค่เพลงเดียวไม่ได้ถูกไหมทุกคน ใช่ค่ะ
อืม
เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่เราก็ต้องแบบมาโยกย้ายใส่สะโพกกันนิดนึง
ถูก
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมรู้อ่ะ
ยังไม่ทันใบ้เลยยังไม่ทันได้ทายเลย
ยังไม่ทันพูดเลย
มินดี้คนที่แปดปะนี่
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะเพลงต่อไปของพวกเรานะคะ
ถูกถูกถูก
เพลงอย่ากระตอกกระตาก Let's go
Ready steady ready go รับก่อนไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอวันที่เจอมันจะแรงจากนี้นะ Oh no จะมาจากไหนก็ไม่สั่นก็เธอหันมาทางนี้พอดีอะเธอที่ละทางมาฉันจะดูวันนี้เป็นดูกันไม่ดูเป็นอะไร เธอยังไม่ตอบแต่นั้นที่ก็เห็นเธอจะไม่ดีจะไม่สตีกันนี่ล่ะ พอก่อนพอก่อนจะร้อนตัวไปไหน ไม่เห็นเขาจะสงสัยสักนิดเลยนิ่งก่อนนิ่งก่อนต้องเข้ามาทักอย่าเผยให้อาการตกหลุมรัก
รู้ใจมัน
ไม่ค่อยเนียน ยอมรับ จะทำให้ใจมันสั่น ทำไมจะถูกก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไร เงียบเงียบจะถูกอย่าลดอาการเดี๋ยวมันน่าได้
ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นชอบแต่ที่ตรงนี้ไม่ก็ไม่อยากจะเกี่ยวกับที่บ้านในรอบคอบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชอบฉันจะพูดก่อนเรื่องเธอมาพูด
ก่อนพอก่อนจะร้อนตัวไปไหน ไม่เห็นเขาจะสงสัยสักนิด นิ่งก่อนนิ่งก่อนต้องเข้ามาทักอย่าเผยให้อาการตกหลุมรัก
ตุ๊กตาตุ๊กตารู้ว่าฉันมันตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตารู้ว่าฉันมันตุ๊กตาตุ๊กตา
เดี๋ยวก่อน ไม่ค่อยเนียน ยอมรับ ทำให้ใจมันสั่น หรือจริงๆแล้วเธอก็รู้ฉันนั้นคิดยังไง เลยมาแกล้งแบบนี้ ปั่นป่วนใจอย่างนี้ ไม่ค่อยเนียนก็เพราะเธอทำให้ใจมันสั่น เธอทำให้ใจมันสั่น ไปกันต่อกันทุกคน Ready Go Battle อ่ะ เมื่อกี้เกือบลอยนิดนึง ไป Ready Steady Ready Go ใจรักเธอคนเดิมไม่ทำให้ใจสั่นเอาอีกแล้วกับเธออีกแล้วไม่ทำให้หัวปั่นฉันที่ไม่เคยไว้ใจให้ใครเข้ามาวุ่นวายทำใจฉันปวดฉันรักที่คิดถึงใจทุกวันเอาอีกแล้วไม่เคยมีใครมาทำให้วายวัน เธอไม่ต้องเธอเออไม่เข้าใจเราแต่จะไงก็ไม่รู้กันนะ
เออคุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไมนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาดู
ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนที่เธอไม่ไหวเธอมันทำให้ใจ แย่ละแย่ละ Blow my mind คนที่ชอบยังไงใจฉันมันจะหาย ที่เธอมันทำให้คิดถึงรู้คือรักเธอ
Blow my mind, my hips, my heart, but I just wanna say don't break my heart. เธออันตรายแต่ฉันรู้ได้ด้วย sense and out you looking left from set listen แค่ต้องการทักใจแต่เธอจ้องงัดใจฉันแกล้งคนร้ายคุณจะรับผิดชอบนะแค่นั้นฉันก็รับผิดไม่ใช่จะรับชอบฉันได้เลยเปล่า
เออคุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไมนะถึงจะได้ทักทายเธอว่ามาดู
ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind
คนที่เธอไม่ไหวเธอมันทำให้ใจ แย่ละฉันละฉันยังไงนะ
ชอบได้ไหมที่ฉันมันจะหายไป ก็เธอทำให้คิดถึงหัวมันก็รักเธอ แค่เธอยิ้มมามันก็ทำให้เธอแบช่วยหยุดน่ารักสักนาทีที่ฉันรู้ ไม่อยากต้องรอขอฉันเริ่มเลยได้ไหม
ขอเสียงทุกคนดังๆหน่อยได้ไหมคะ Let's go!
ทนเธอไม่ไหวเธอมันทำให้ใจละลาย Yeah, ที่สุดละที่สุดละ ลงมา รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายละลาย ก็เธอทำให้คิดถึงหัวก็คือรักเธอ
cover ทำยังไง มีแนวคิดยังไงให้น้องบ้าง ฝากไว้ตัวแทนเชิญค่ะ
ก็ อยากบอกทุกคนว่า
เหนื่อย
วันนี้นะคะ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราจะได้เต้นนะคะ อยากให้ทุกคนถึงแม้วันนี้จะไม่ได้รางวัลเนี่ยก็ไม่เป็นไรเลย อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปห้ามหยุดพัฒนานะคะ ถ้าทุกคนหยุดพัฒนา ทุกอย่างก็จบค่ะ ใช่ แล้วก็ความฝันอยากเป็นศิลปินนะคะ อยากให้ทุกคนซ้อมบ่อยๆค่ะ ใช่ แล้วก็เอาตัวเองไปหาโอกาสค่ะ อยากให้โอกาสเข้ามาหาเรา ใช่ สู้ๆค่ะ
ใช่แล้วต้องเดินขับแล้วกันนะคะ เซลฟี่ลูกหนูหันหน้าไปข้างหลังเวทีอ่ะตากล้องขึ้นมาเลยค่ะ ให้ศิลปินนะคะถ่ายรูปเราจะได้เห็นแบบข้างหลังเยอะๆ ทุกคนโบกไม้โบกมือกรี๊ดกร๊าดได้เลยนะ เดี๋ยวเราไป แล้วก็ขอ เชิญครูชาติมอบของที่ระลึกให้กับศิลปินน้องๆจาก MINDY เลยค่ะ ครูชาติจากนานาโมเดลลิ่งนะคะ เยี่ยมมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวครูชาติจะเลี้ยงหมูกระทะ ไม่ใช่ อามอบ ของที่ระลึก เป็น กล้องเซ็นทรัลด้วยนะคะ ทุกคน จะบอกว่าวันนี้นะคะ ใครที่อยากได้รูปไม่ว่าจะเป็นลูกๆน้องๆของตัวเอง จะเป็นรูปศิลปินหรืออาจจะมีตัวเองอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ สามารถเข้าไป ดูรูปตัวเองได้นะคะ เขาจะมี QR code ใช่ไหม QR code อยู่ไหนแล้ว ไปขอ QR code ได้ที่ไหนน้องการ์ตูน ที่ตรงจุดลงทะเบียนป่ะ ใช่ไหมจุดลงทะเบียน QR code ไปสแกนได้เลยนะคะ เข้าไปดูรูปแต่ต้องซื้อนะเผื่ออยากได้นะคะ รูปสวยๆ โดยช่างฝีมือมากมาย หรือดูในเพจของเซ็นทรัลก็ได้ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตาม MINDY ด้วยนะคะ MINDY เราออกเพลงใหม่แล้วไปฟังได้นะคะ อย่าลืมเล่น challenge กันด้วยนะ
บ๊ายบาย
Love you.
เมื่อกี้เราดูสาวๆไปแล้วสนุกสนานกัน